สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับซีรีส์เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับในวันนี้อีกเช่นเคยเป็นเหรียญกษาปณ์สิบบาทสองสีนะครับ โดยเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก เนื่องในกีฬามหาวิทยาลัยโลกนะครับฤดูร้อนครั้งที่ ยี่สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ โดยเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนี้นะครับเป็นเหรียญกษาปณ์เนื่องในโอกาสที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกนะครับในฤดูร้อนครั้งที่ ยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ โดยโดยสภาพหรือรูปร่างของเหรียญนะครับสิบบาทสองสีนี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมและหน้าเหรียญเป็นเหรียญกลมวงนอกขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียบนะครับวันที่ประกาศออกใช้ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับชนิดราคาของเหรียญตามหน้าเหรียญเลยราคา สิบ บาทนะครับ ส่วนผสมของเหรียญนั้นร้อยละเก้าสิบสองเป็นทองแดงนะครับร้อยละหกเป็นอลูมิเนียมและร้อยละสองเป็นนิกเกิลนะครับโลหะสีขาววงขอบ นอกนะครับวงขอบนอกร้อยละเจ็ดสิบห้าเป็นทองแดงร้อยละยี่สิบห้าเป็นนิกเกิลนะครับปีพศที่ผลิตนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ จำนวนที่ผลิต ห้า ล้านเหรียญ นะ ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับโอเคข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ผมได้กล่าวมาขอขอบคุณข้อมูลจากกรมธนารักษ์ด้วยนะครับใครที่สนใจในเรื่องเหรียญใครที่สนใจใน ความรู้นะครับเกี่ยวกับธนบัตร เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับเหรียญต่างๆนะครับของเก่าของแก่เหล่านี้สามารถติดตามชมได้ที่ทางคลิปวิดีโอนะครับที่ผมได้นำมาพูดคุยและเผยแพร่กันเรียกว่าพูดคุยดีกว่าเนาะสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารได้เลยนะครับผ่าน ผ่าน ช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างคลิปนี้นะครับโอเคขอขอบคุณกรมธนารักษ์นะครับใครอยากจะได้ข้อมูลดีๆก็ลองเข้าไป อ่านนะไปศึกษาดูที่กรมธนารักษ์นะครับวันนี้นะครับขอจบนะครับ เรื่องเหรียญสิบบาทสองสีกีฬามหาลัยโลกฤดูร้อนครั้งที่ยี่สิบสี่นะครับคลิปหน้าจะเป็น เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกแบบไหนก็สามารถติดตามชมติดตามรับฟังดูได้นะครับ